สแนปช็อตเป็นตัวนำปริศนาเป็นตัวที่สอง เจตนาดีที่สามออตออตที่สี่ สินิวัฒน์ชัยที่ห้า ต่อไปเป็นแชมเปญ นาราวิน ที่โค้งบ่ายสามสแนปช็อตเป็นตัวนำปริศนาเป็นตัวที่สอง กัญญาพัฒน์ที่สามกาตนา เจตนาดีที่สี่แชมเปญที่ห้าต่อไปเป็นนาราวิน ที่โค้งไปสิบออกทางตรงสแนปช็อตเป็นตัวนำปริศนาเป็นตัวที่สองเจตนาดีที่สาม นาราวินที่สี่ นี่สแนปช็อตเป็นตัวนำอยู่ นี่สแนปช็อตเป็นตัวนำ นาราวินเป็นตัวที่สอง นี่สแนปช็อตเป็นตัวนำนาราวินที่สอง เจตนาดีที่สาม